ประเทศออสเตรียหรือประเทศออสเตรเลียเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร เรามาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอย่างเป็นทางการอีกแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาจากประเทศออสเตรียค่ะ แล้วก็เลยไล่อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เขียนเข้ามาให้เป็นกำลังใจนะคะ วารุตาก็ได้รับคำชมว่าวิวที่นั่นสวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็เมื่ออ่านไปอ่านมาก็เจอกับคำหลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่เป็นความสับสน ซึ่งวารุตาก็เคยเป็นมาก่อนค่ะ เป็นมานานมากหลายปีทีเดียวจนนานจนณวันนี้เราก็ได้รับคำตอบแล้วค่ะว่ามันไม่ใช่เลยเลิกเลยความสับสนนั้นก็เลยได้รับคำตอบค่ะคำที่สับสนนั่นก็คือเพื่อนๆคิดว่าวารุตาไปประเทศออสเตรเลียค่ะ วรุตาไปประเทศออสเตรียค่ะ ไม่ใช่ประเทศออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลียกับประเทศออสเตรีย ไม่เหมือนกันนะคะ ต่างกันละก็เรียกว่าคนละโยชน์กันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้วรุตาก็เลยได้โอกาสจังหวะดีแบบนี้วรุตาก็เลยจะมานำข้อมูลคร่าวๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะว่าประเทศออสเตรีย แตกต่างกับประเทศออสเตรเลียอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่ทวีปในโลกนี้กันแล้วกันนะคะ ตั้งแต่สมัยเรายังเป็นเด็กๆเรียนเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะคะว่าในโลกนี้เราประกอบไปด้วย7ทวีปนั่นเอง 7 ทวีปนั่นก็คือทวีปเอเชียบ้านเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ทวีปยุโรป แล้วก็แอฟริกา อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ทวีปออสเตรเลีย แล้วก็แอนตาร์กติกานั่นเอง 7 ทวีปนะคะ แล้วก็ ประเทศออสเตรียที่วรุตาไปนี่นะคะ เป็นประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปค่ะ เขาจะเป็นประเทศที่อยู่ในยุโรปกลางห้อมล้อมไปด้วยประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศเยอรมัน ประเทศเช็กเกีย ประเทศสโลวาเกีย ประเทศอิตาลีนะคะ นั่นคือประเทศออสเตรียค่ะ ประเทศออสเตรียเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกไปสู่ทะเล เป็นประเทศที่ห้อมล้อมไปด้วยเทือกเขาเอลป์และก็ ตั้งอยู่บนแม่น้ำดานูบค่ะ ประเทศนี้เขาถึงได้ขนานนามว่าดินแดนแห่งขุนเขาแล้วก็ดินแดนบนแม่น้ำนั่นเองค่ะ ภาษาที่ใช้ในทางราชการนั่นก็คือภาษาเยอรมันค่ะ แล้วก็คนเยอรมันก็เรียกประเทศออสเตรียนี่ว่าอุสเตอไร พอจะเข้าใจแล้วนะคะว่า ประเทศออสเตรียมีลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราย้อนลงกลับมาดูประเทศออสเตรเลียกันบ้างนะคะ ประเทศออสเตรเลีย เป็นประเทศที่เป็นหนึ่งเดียวที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลก ตั้งอยู่บนทวีปออสเตรเลีย ซึ่งทวีปนี้เป็นทวีปที่เล็กที่สุดในโลก แต่เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 6 ของโลก เพราะว่าเป็นประเทศเดียวที่ตั้งอยู่บนทวีปเดียว เพื่อนๆนึกถึง จิงโจ้ได้ไหมคะ นึกถึงจิงโจ้ จิงโจ้นี่แหละค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียค่ะ จิงโจ้ จิงโจ้ ประเทศออสเตรเลียนี่นะคะ ใครๆก็รู้จักเมืองซิดนีย์ โอ้โห สวยงามมากและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด แต่ซิดนีย์ไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียนะคะ เมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียนั่นก็คือแคนเบอร์รานั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะคะ จะเป็นพื้นที่ราบสูง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง และก็มีทะเลทรายเยอะมากเลยค่ะ เมื่อรวมทะเลทรายกันทั้งประเทศทั้งทวีปแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะคะ ซึ่งรองมาจากทะเลทรายซาฮารานั่นเองค่ะ และก็ภาษาที่ใช้ของประเทศออสเตรเลีย นั่นก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าต่างกันแบบสุดขั้วกันไปเลยนะคะ ประเทศออสเตรียอยู่ในทวีปยุโรป ประเทศออสเตรเลียอยู่ในทวีปออสเตรเลียนะคะ สมมุติว่าวารุตาเป็นประเทศไทย วารุตาจะบินไปประเทศออสเตรีย วารุตาจะต้องบินไปทางตะวันออกของแผนที่โลกนะคะ แล้วถ้าวารุตาจะบินไปประเทศออสเตรเลีย วารุตาจะต้องบินไปทางตอนใต้ของแผนที่โลกค่ะ พอจะเข้าใจได้บ้างนะคะสำหรับความแตกต่างระหว่างประเทศออสเตรียและก็ประเทศออสเตรเลียนะคะ ทั้งสองประเทศนี้ตั้งกันอยู่คนละตำแหน่งของแผนที่โลก ประเทศออสเตรียอยู่ทางตะวันออกนะคะ ส่วนของประเทศออสเตรเลียอยู่ทางตอนใต้ของแผนที่โลกค่ะ และก็ประเทศออสเตรเลียนะคะ จะเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 15 เท่าด้วยกัน โอ้โห เอาประเทศไทยมาเรียงเรียงเรียงกัน 15 ประเทศไทยนะคะ ข้อเท่ากับประเทศออสเตรเลียค่ะ แต่ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ เป็นประเทศไทยที่ฝรั่งหลายๆคนอยากไปอยู่มากๆเลยนะคะ เป็นประเทศที่น่าอิจฉามากๆเลยค่ะ เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ วันหนึ่งวารุตาก็จะกลับไปสู่อ้อมกอดแม่อ้อมกอดประเทศไทยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่วารุตาภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ภาคภูมิใจที่ได้นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างกันระหว่างประเทศออสเตรียและก็ประเทศออสเตรเลียค่ะ ยังไงก็ใครต้องการอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมลองเข้าไปหาใน Google ได้เลยค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวารุตาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าแน่นอนอาฮะคลิปหน้าก็อย่าพลาดนะคะ วารุตาจะมาชี้แจงว่าทริปนี้วารุตาใช้เงินในการท่องเที่ยวกับ 8 วัน 7 คืนไปเท่าไหร่ อย่าลืมคอยติดตามค่ะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย